สำหรับความคาดหวังเนาะเราเรียกว่าความคาดหวังในรายวิชาในรายวิชานี้เนี่ย คือเราก็จะสอนเด็กอยู่ตลอดเวลาว่าครูไม่ได้คาดหวังในการที่เธอจะต้องมาเรียนรู้ให้เข้าใจทุกเนื้อหาที่ครูสอนแต่ว่าอยากให้นักเรียนเนี่ย มีความรับผิดชอบมีมีความสุขมีความสุขในการที่จะจะเรียนกับเรา ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งห้องความคาดหวังเราก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะคะว่าเด็กจะต้องเข้าใจแต่ขอให้เด็กเขาเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็เพียงแค่เศษเสี้ยวของเนื้อหานิดนึง เขาเขาเข้าใจเราก็จะมีความ เหมือนอิ่มเอิบใจเนาะมีความมีความชื่นใจอะค่ะเวลาเด็กเขาเขาตั้งใจแล้วก็มีงานมาส่งเราอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องเกรดสี่ก็ได้
ไม่ต้องเกรดสี่ก็ได้ขอให้นักเรียนมีความมีความรักในรายวิชาที่เขาเรียกว่ามันยากเงี้ยค่ะก็จะเป็นความ ปลื้มใจของครูค่ะ
แสดงว่าชัยชนะของครูฟิสิกส์คือแค่เด็กไม่เบือนหน้าหนีก็โอเค
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ